มาแต่เวียกบ่
โดย มาแต่กรีดยาง
มาแต่กรีดยาง
โดย
ไปตั้งแต่เช้าพุ่นเนาะ
โดย
ทางสร้างเพิ่นก็กำลังก่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้คือสิแล้วอยู่มื้อนี้ก่อเนาะ
บ่แล้วก็ให้แล้ว
บ่แล้วก็ให้แล้วแหล้วเนาะผู้ เนี่ยมีคนคุมอยู่แล้วนี่เนาะ มีคนคุมอยู่บ่ บ่แล้วก็ต้องแล้วแหล้วนี่พี่น้องเอ้ย
มีคนคุมหลายคนแล้วในใจ
เออ
ทางเมียมาคุมพ่อ
มีอ๋อเมียบ่ผู้นี้น่ะ
แม่
อ๋อ ทั้งเจ้าของเฮือนทั้งกันเมียมาคุมดิบ่แล้วบ่ได้เด้เนาะ จักไปไกลเติบบ่
เกือบได้ยูรถกิน
แต่ได้อยู่รถ
โดย
อ้าวคือว่าได้อยู่รถ
รถบ่ติด
รถบ่ติด
โดย
ตลอดเลยนะรถนี่
มันเป็นหยังกันน่ะรถน่ะ
ก็บ่ฮู้ฮู้แต่ขี่ซื่อ
ฮู้แต่ขี่
โดย
ๆฮู้แต่ขี่นั่นล่ะเอ้ยก็เมื่อยเอาซื่อ
โอ้ยเนาะ
ๆลูกเคยเร่งลงคอยแบบนี้สิมาติดเจอไปเมื่อบัดนี้อ่ะ บางเทื่อก็ละมันญาติรถ
รถน้ำมันหัว
ใช้รถเจ้าน่ะ
นั่นเด้
สิกลับมื้อนี้
โดย
สิกลับได้พี่น้องไอ้บาทนี่เนาะ
ตอนแรงบ่
ประมาณบ่แม่นตอนแรกเนาะนี่แหละช่วงบ่ายๆ
โดย
ช่วงบ่ายๆเนี่ยก็แม่นเริ่มออกเดินทางแล้วเพื่อฮอดพี่น้อง
อ้ายเมื่อจักคน
เมื่อ 4 คน
โดยสีธง
เสือ
สีธง
ยังเลยสีธงบาด
หน่วย
โอ้ยเนาะขอบใจขอบใจละลายได้อน้องเด้อ
โดย
โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยผู้ใดน้องมาบ่หน้าบ่ในก็สิแวะดินน้ำอีกเด้อน้องเด้อ
โดย
โดย เอาพี่น้องเอ้ยเนาะพบพ้อกันกับช่องบ่อแซนอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ที่พักที่เช่าของทางน้องเอ็ดคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะผู้ใดตอนช่วงบ่ายๆเนาะจังสิได้ออกเดินทางเมื่อพี่น้องเอ้ยเนาะเอาก่อนกลับเมื่อพี่น้องเนาะแต่ว่าก่อนกลับบ้านกลับซองเนาะทางบ่อแซนสิขึ้นไปเนาะถามไทยทางน้องแพนเพิ่นก่อนเนาะหรือว่าสาวแพนพี่น้องเอ้ยเนาะเข้าไปทักถามสบายดีเพิ่นก่อนเนาะมาฮอดมื้อเช้านี่นะเพิ่นบ่อยู่บ้านพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นเห็นเพิ่นไปเพิ่นว่าเห็นทางเพิ่นว่าไปกรีดยางซี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะมาบอกเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเอ้ยก่อนสิกลับบ้านกลับช่องหรือว่าเมื่อเนาะบอกทางน้องแพนเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะกลับบ้านกลับช่องปะแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะมาหาทางน้องเพิ่นก่อนเนาะทางสร้างเพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังย่อพี่น้องเอ้ยเนาะกำลังก่อว่าซั่นจ้ะเนาะเว้าผิดแต่พี่น้องเอ้ย ເນາະ ທາງມາແຍງຫ້ອງນ້ຳງາມເນາະ. <laughs> ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ສະບາຍດີ.
ໂອ້ຍ ສະບາຍດີເດີເນາະ. ວ້າ ມື້ນີ້ທາງຊ່າງເພິ່ນເຮັດຂຶ້ນໄດ້ຫຼາຍກວ່າເກົ່າບັດນີ້ເນາະ. ສຸດເລີຍມື້ນີ້ເນາະ ສຸດເລີຍ. <laughs> ຄືຊິບໍ່ຢ້ານມັນເຈື່ອນແລ້ວບັດນີ້ເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ອ່ະ ເນາະ ເອົາ
ໂດຍ ຂອບໃຈ.
ຊື້ນ້ຳມາຕ້ອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ກາເຟໃຫ້ທາງຊ່າງເພິ່ນເດີ ກາເຟເດີ.
ແຕ່ເອົານ້ຳ
<laughs> ອາກາດໜາວເຢັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມື້ນີ້. ຕັ້ງແຕ່ເລີ່ມມານີ້ກໍໜາວຊຸມື້ເລີຍເນາະ.
ໂດຍ.
<laughs> ກຳລັງມາແຕ່ວຽກບໍ່?
ໂດຍ. ມາແຕ່ກຣີດຢາງ.
ມາແຕ່ກຣີດຢາງ.
ໂດຍ.
ໄປຕັ້ງແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນເນາະ.
ໂດຍ.
ທາງຊ່າງເພິ່ນກໍກຳລັງກໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ ຄືຊິແລ້ວຢູ່ມື້ນີ້ກໍ່ເນາະ.
ບໍ່ແລ້ວກໍໃຫ້ແລ້ວ
ບໍ່ແລ້ວກໍໃຫ້ແລ້ວແຫຼະເນາະຜູ້.
<laughs>
<laughs> ນີ້ມີຄົນຄຸມຢູ່ເດ້ນີ້ເນາະ. <laughs> ມີຄົນຄຸມຢູ່ບໍ່? <laughs> ບໍ່ແລ້ວກໍຕ້ອງແລ້ວແຫຼະນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມີຄົນຄຸມຫຼາຍຄົນລະ
<laughs>
ທາງເມຍມາຄຸມພ້ອມ.
ມີ ອໍ ເມຍບໍ່ຜູ້ນີ້ນະ?
ແມ່ນ.
ອໍ ທັງເຈົ້າຂອງເຮືອນ ທັງອັນເມຍມາຄຸມຕິ ບໍ່ແລ້ວບໍ່ໄດ້ເດ້ເນາະ. <laughs> ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພາກັນ ຄືວ່າແຫຼະເນາະ ມາເບິ່ງເນາະ ມາ ໂດຍ ມາກອຍປູນຊ່ອຍກັນນີ້ເນາະ. ໃສ່ລໍ້ເລີຍບໍ່ນີ້?
ໃສ່ລໍ້ເລີຍ.
ກອຍປະສົມໃສ່ລໍ້ເລີຍເນາະ. <laughs> ມານັ່ງພິງແດດ ບັດບໍ່ມີແດດເນາະມື້ນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
<laughs> ມືດຊ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປ ທາງແມ່ກໍໄປບໍ່ ໄປກຣີດຢາງ?
ໄປ.
ໄປ.
ໂດຍ.
ທາງເພິ່ນກໍກຳລັງມາພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມາຮອດແຕ່ດົນແລ້ວບໍ່?
ຫາກໍມາຮອດ ຫາກໍແລ້ວກິນເຂົ້າ.
ເຮົາກຣີດໄວ້ແລ້ວນີ້ ມື້ອື່ນເຊົ້າເຮົາກໍໄປເບິ່ງ ຈອບເບິ່ງອີກບໍ່?
ໄປ.
ຮະ?
ໄປກຣີດຕໍ່.
ໄປກຣີດຕໍ່. ແປວ່າຄືກຣີດໄວ້ມື້ນີ້ເນາະ. ໂດຍ. ກຣີດໄວ້ເຊົ້າມື້ນີ້ ມື້ອື່ນນີ້ກໍເຮົາໄປໃສ່ກະສອບໄວ້ຊີ້ບໍ່?
ບໍ່.
ຮະ? ບໍ່ແມ່ນ.
ຍັງບໍ່ຫຼາຍ.
ຍັງບໍ່ຫຼາຍ. ໃຫ້ມັນຫຼາຍຈຶ່ງໃສ່ກະສອບບາດໜຶ່ງ.
ຢ້ານວ່າເນາະ ນຶກວ່າແບບວ່າໄປກຣີດແລ້ວກໍໄປມື້ເຊົ້າແລ້ວກໍໃສ່ກະສອບໄວ້ຊີ້ນະ.
ບໍ່ໄດ້ແບບນັ້ນ.
ເຕັມຖ້ວຍບໍ່ ໄປແຕ່ລະມື້?
ບໍ່.
ໂອ້ຍ ຄັນເຕັມຖ້ວຍນັ້ນຊິໄດ້ນ້ອງເອີຍ ແບບນັ້ນນະ. ມັນໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ມັນໄລ່ເທື່ອລະຊ່ຳໃດຊະ ເຮົາກຣີດແຕ່ເກົ່າ?
ກໍໜ້ອຍໜຶ່ງນັ້ນແຫຼະ.
ໜ້ອຍໜຶ່ງຕິ. ບໍ່ ຍັງບໍ່ເຄີຍໄປແບບວ່າສຳຜັດຢູ່ກັບຕົ້ນມັນຈັກເທື່ອນະ. ໄດ້ຍິນຢູ່ເພິ່ນເວົ້າວ່າໄປກຣີດຍືດກຣີດຢາງ ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ເຄີຍເຫັນແບບຢູ່ໃນ ไปใกล้ต้นมันว่าซั่นซะเนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ย กะ
ไป
เลยถามเบิ่ง
เวลา คันบ่ถืกเวลาก็มันบ่ออกคือเก่า ไปยามแดดเด้ แฮงบ่ออกนะ
ต้องไปแต่เช้าแม่นบ่ ถ้าเฮากรีดสวย ถือว่ามีแดดซี้นะแม่นบ่ได้เนาะ
นี่แบบนี้บดๆ แท้แน่ บดๆ แดดแล้วไปละล่าแล้วบัดนี้ เสียแฮงละล่า
กรีดก็บ่มีหยังเนาะ
โอ้ย มันออกนิดนึง ส่ำถมน้ำลายนั่นก็แล้ว
โอ้ <laughs> ออกหน่อยหนึ่งเนาะ
โอ้ย
ออกหน่อยหนึ่งเนี่ยมันบ่มีแล้วเนาะ เก็บเทื่อละหน่อยนะเนาะ
โดย
เก็บเทื่อเล็กเทื่อน้อยพี่น้องเอ้ย ไกลเติบบ่ ขี่รถจักรไปไกลเติบบ่
เกือบได้ยูรถกิน
แต่ได้ยูรถ
โดย
เอ้า คือว่าได้ยูรถ
รถบ่ติด
รถบ่ติด
โดย
ตลอดเลยนะรถนี่
มันเป็นหยังกันนะรถนะ
ก็บ่ฮู้ ฮู้แต่ขี่ซื่อ
ฮู้แต่ขี่
โดย
ฮู้แต่ขี่นั่นล่ะ เอื้อยก็เมื่อยเอาซื่อๆ
โอ้ยเนาะ
ลูกข่อยเร่งลงค่อยแบบนี้สิมาติดเด้อ ไปเมือบัดนี้อ่ะ บางเทื่อก็ละมันญาติรถ
รถ
ใช้รถเจ้าน่ะ
นั่นเด้ ญาติอยู่เมื่อกี้นี่
เอ้า คือยังเบิ่งยังใหม่ๆ อยู่
ใหม่อยู่ แต่ว่าจักรมันบ่ได้ใหม่
บ่
ไปจังเบาอ่ะ รถจักรก็คือเอื้อยคือกัน งามแต่ข้างนอก เป็น
โอ้ยเนาะ
นั่นล่ะเอื้อยจังแนะนำบ่ได้อะ มันญาติอยู่ละมัน
งามแต่เปลือก ข้างในมันเน่าหมดแล้ว
ได้จักปีแล้วอันรถอ่ะ
หลายปีแล้ว
4 ปีแล้ว
4 ปีแล้วเนาะ
โดย
นั่นเพิ่นว่า
แต่ว่าน้องหาก็มาได้ขี่ 2 ปี เพราะว่าตอนนั้นพ่อขับ
ฮู้แต่ขี่รถนี่ เป็นได้ก็บ่ฮู้ เบิ่งซื่อๆ พากันจูงบางเทื่อนะ
เนาะ มันเป็นจั่งใดเนาะ
ผู้หญิงนั่นเด้
ฮู้แต่ขับ บ่ฮู้แปลง
ฮู้แต่ขี่
เอาไปเช็คเบิ่งนำเนาะ หรือว่าหัวเทียนมันบ่เนาะ
ก็บ่ฮู้ นั่นแหละ เมื่อกี้นี่อย่าเฮอ อันอย่าให้หานตัวนั้นเบิ่ง
แต่เก่าก็อันคนขี่รถได้ติ อันนี้รถขี่คนบ่นี่วะ
นั่น โอ้ย อะไรแหละนี่
เอาขี่สบายแน่พี่น้องเนาะ ขี่รถนะ บัดรถขี่เฮานี่ติเมื่อยคือหยังนี่ติ
เมื่อยแล้วล่ะ โอ้ย อย่าให้แล้ว
เอ้ยเนาะ เอาทางช่างเพิ่นก็ดึกอีกมื้อนี้เนาะ พี่น้องเอ้ย ว่าก่อใส่อันหยัง ช่องลมเนาะ
แม่นละ
ผู้ซอยบ่นี่
ซอย
ผู้ซอย <laughs> <laughs> ผู้เบิ่งผู้ซอยเบิ่ง
<laughs> มีแต่ผู้เบิ่ง
<laughs> ผู้ซอยเบิ่งเนาะ <laughs> ลูกบ่
ลูกคนผู้ช่วยเกี่ยวน้อยๆอันพ่อยผู้นั้น
ได้ๆไปเดี๋ยวไปเบิ่งรถเนาะรถจักรน้องเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปเบิ่งโลดเบิ่งแล้วก็มันญาติอยู่น้องเอ้ย
ไปเบิ่งอยู่นี่เนาะ
เบิ่งให้แน่
เบิ่งรถจักรเพิ่นก่อน
จักไปกับคือคนปื้อ
แนมเบิ่งคือจังว่ารถงามๆนึงนะเนาะคือจังว่าติดบ่ค่อยไล่ปานใดพี่น้องเอ้ย มันเป็นแนวใดเนาะ กำลังมาฮอดทางเพิ่นกันพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามาเช้านี้น่ะ บ่เห็นน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้นี่บ่เนาะ
โดย
แต่ว่ามันก็เบิ่ง มันเป็นบ่รถกับรถไทยอยู่แล้วบ่นี่เนาะ
บ่แม่นรถเวียด
อ้าวแม่นซะบ่
โดย
บ่แม่นรถไทยเนาะ
โดย
เออ รถเวียด
น้ำมันมันก็เหี่ยตลอด
<laughs> น้ำมันเหี่ยตลอดเลยเนาะ
โดย เมื่อวานนี้ก็ใส่แต่ว่าเบิดหาก็ใส่อีกนี่ก็
สายน้ำมัน มันรั่วบ่จักเนาะ
แม่น
ขี่ไปนำลอยเหี่ยไปนำเนาะ
โดย
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย คันนี้ซื้อได้จักปีแล้วชานี่นะ ให้
สี่แล้ว
4 ปีบ่
โดยแต่น้องหาก็มาขับได้2 ปีเพราะว่าตอนนั้นพ่อเป็นคนขี่
อ๋อ อ๋อแต่ก่อนน่ะทางพ่อเป็นคนขี่
โดย
คนขับเนาะ คันว่าไปเช็กเบิ่งก็เบิดหลายบ่นี่คันว่าไปเช็กเบิ่งนี่
ยังบ่ได้เช็กผู้เจ้าผู้อยู่
ใส่น้ำมัน
เบิ่งก็คือสิหมดหลายอยู่
<laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะเอาค่อยเช็กเบิ่งเนาะว่ามันเป็นนำหยังพี่น้องเอ้ยให้ทางช่างเพิ่นเบิ่งนำ บางเทื่อก็มันเป็นนำกระบิวบ่หรือว่าหม้องน้ำมันมันซี้นะเนาะ บางเทื่อมันก็เป็นนำแบบนั้นพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอันนี้รถพอเนาะ
โดย
เจ้ายังบ่ได้มีบ่ของเจ้า
บ่มี
<laughs> ยังอยู่นำพ่อนำแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยคือได้ยินทางอาจารย์เพิ่นเว้าว่าอันไผขึ้นเรือนมื้อน่ะ คือได้ยินว่า มีคนขึ้นเรือนบ่ขึ้นเรือนเจ้าบ่
โดย
ขึ้นแบบใดเนาะ
ปีนขึ้น
ปีนขึ้นนี้
โดย
อ้าวคือว่าปีนขึ้นเนาะ เพิ่นขึ้นไปหยังอะ
บ่รู้นำเพิ่น จักแหล้ว <laughs>
บ่มีประตูนี่เนาะ
โดย
บ่มีปล่องเยี่ยม
แม่น
<laughs> บ่มีบานพี่น้องเอ้ยเนาะ มันออกบ่แต่ก่อนมีบ่
บ่มี
บ่มีแบบนี้เลย
โดย เพราะว่ามันเหี่ยแล้ว ตอนน้องเกิดมาก็เห็นมันเหี่ยแบบนี้แหละ
แสดงว่าเรือนนี่น่ะเป็นเรือนกกเรือนเข้าบ่
โดย
พี่น้องเอ้ยเอาทางอัน แม่พ่อแม่ของแม่เจ้าอันนี้จ้ะ
ของพ่อ
ของพ่อบ่อันนี้
โดย
อันนี้เป็นเฮือนปู่ย่าบ่นี่
เพิ่น โดย
เอออ้อบ่แม่นเฮือนอัน ของแม่
บ่แม่นเพิ่นของฝ่ายพ่อ
อ๋อ แต่ว่าทางพ่อแม่ของแม่เจ้าได้จ้ะ เพิ่นอยู่ทางบ้านใด
บ้านพะลอง
บ่ได้อยู่บ้านเดียวกันบ่
โดย
อ๋อแบบว่าแม่น่ะมาอยู่นำพ่อสิบ่
โดย
อ๋อนี่เป็นเฮือนของปู่ของย่า
โดย
ปู่ย่าเพิ่นก็อยู่นำกันเลยบ่เดี๋ยวนี้น่ะ
ปู่เพิ่นเสียแล้ว ย่าเพิ่นเลยอยู่กับลุง
อืม อืม โดยอันไม้นำเฮือนนี่เตรียมเฮ็ดเฮือนใหม่บ่หรือว่าจั่งใด
6 ปีแล้ว
6 ปีแล้วเป็นอันเฮืออันของเจ้าเองบ่
ยังบ่มีงบ ของพ่อ
ของพ่อเพิ่นสิเฮ็ดเฮือนใหม่บ่ เฮ็ดหลังใหม่เลยหรือว่าแนวใดอันนี้น่ะเนาะ
ยังบ่ฮู้ ยังบ่ฮู้คือกันเพราะว่าบ่มีเงิน
อ๋อ FC ก็คอมเมนต์มาหลายๆเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าแซ่เฮ็ดเฮือนให้น้องแหน่ว่าซั่นเนาะ
<laughs>
<laughs> ว่าแซ่ก็ยอมคือกันแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> คันคือว่ามีงบมีหยังก็ เฮ็ดได้พี่น้องเอ้ยเนาะคันว่ามีงบทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอยากช่วยอยากช่วยบ่ซี้หั้นนะเนาะแต่ว่าล้วนแต่กำลังเรานี่ก็ บ่มีคือกันเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> แต่ว่าหากยังดีแต่ว่าทางน้องเพิ่นก็เนาะเริ่มมีทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น แนมเห็นแล้วเนาะถือว่าตอนนี้ก็กำลังเฮ็ดห้องน้ำห้องในให้ทางน้องเพิ่นเนาะ
โดย
เฮ็ดห้องน้ำให้แล้วพี่น้องเอ้ย พอดีว่าบ่าวสิกลับมื้อนี้
โดย
สิกลับได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะประ
ตอนแลงบ่
มาณบ่แม่นตอนแลงดอกนี่แหละช่วงบ่ายๆช่วงบ่ายๆนี่ก็แม่นเริ่มออกเดินทางแล้วเพื่อฮอดพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดย อ้ายเมื่อจักคน
เมื่อ สี่คน
โดยสีธง
โอ้เสือ
สีธง <laughs> หน่วย
อิหยังล่ะสี่ธงบาดนี้ <laughs> โอ้ยเนาะ
<laughs>
ทางน้องเพิ่นเว้าอยู่มื้อนั้นเนาะว่าคันว่าสิเมือก็มาแวะก่อนเด้อว่าซั่นนะเนาะ
โดย
มาแวะเอาหน่อไม้ก่อนว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ หน่อไม้อันเฮ็ดไว้เองบ่
โดย
อืม หน่อไม้เฮ็ดไว้เอง พี่น้องเอ้ย <coughs> เป็นจั่งใดหมักแตงเรามื้อนี้ใหญ่อยู่บ่
ยังบ่ทันใหญ่
ยังบ่ใหญ่เนาะถ้าไปจอดซุมื้อใดก็บ่ใหญ่แหล้วเนาะ
โดย <laughs>
<laughs> โอ้ย โดยๆต้นมะม่วงก็กำลังเป็นดอกเนาะ ถือว่าทำได้ดีเลยพี่น้องเนาะทางบ้านเพิ่นก็เรือนก็อยู่ใกล้ถนนหนทางเนาะ ก็รถไกลไปมาก็ เห็นเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่า อัน ขี้มุ้ยขี้ฝุ่นเนาะ
โดย
<laughs> แต่ว่าทางยางเอ้ยถ้าว่าทางแดงทางหยังนี่ขี้ฝุ่นเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปสวนยางขี้ฝุ่น
ขี้ฝุ่นหลายบ่
โดยเพราะว่ามันเป็นทางแดงอันนั้นดินแดง
เออ เออๆอันนั้นก็สวนผักเจ้าบ่น่ะ
บ่แม่น
บ่แม่นบ่
โดย
สวนผักไผซะตัวน่ะ
เอื้อยไผ
เออ ถือว่าทางบ้านเพิ่นก็ถือว่าเป็นนุอันภูอีกหน่วยหนึ่งเด้นี่เนาะน้องเนาะ
โดย
เพราะว่าแนมไปก็มีแต่ภูแต่ผาพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือเรือนชานของทางน้องเอสเพิ่นก็กำลัง สิตั้งเรือน
โดย
เพิ่นก็ ມີໃຜມາຫາແດ່ເດີມື້ນີ້ເນາະ? ຫຼາຍເນາະ.
ໂດຍ ຍັງບໍ່ຈື່.
<laughs> ເປັນຈັ່ງໃດຄວາມຮູ້ສຶກ ມີຫຼາຍຄູ່ຫຼາຍຄົນມາຫາ ເມື່ອຍຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ ດີໃຈ.
ດີໃຈເນາະນ້ອງເນາະ. ແຕ່ກ່ອນນີ້ບໍ່ມີແບບນີ້ເດ້ເນາະ.
ມີຄືກັນ.
ມີບໍ່?
ໂດຍ.
ໃຜແດ່ເຄີຍມາຫາ ແລ້ວກໍນອກຈາກວ່າທີມງານທາງບ້ານພວກອ້າຍນະ ແຕ່ມີກ່ອນໜ້ານີ້ມີຢູທູບເບີມາຖ່າຍບໍ່?
ມີ ແຕ່ລືມແລ້ວ ບໍ່ຈື່.
ອໍ
ຫຼາຍ
ກໍມີຄືກັນແມ່ນບໍ່ເນາະ?
ໂດຍ.
ຊັ້ນບໍ່ ຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ອໍ ແຕ່ກ່ອນກໍເຄີຍມີຢູ່ເນາະ.
ແຕ່ກ່ອນບໍ່ເຄີຍ ແຕ່ກ່ອນ ແຕ່ວ່າຫາກໍມີ.
ຫາກຳລັງມີນີ້.
ໂດຍ.
ກຳລັງມີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ດີໃຈນຳນ້ອງເພິ່ນຊິໄດ້ຫ້ອງນ້ຳແດ່ ມີແຕ່ຕິດຕາມເບິ່ງນຳເລື້ອຍໆ ແລ້ວວ່າຊິຫ້ອງນ້ຳຫ້ອງໃນຊິແລ້ວມື້ໃດເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງບ່າວພອນເພິ່ນກະຂຶ້ນມາຄືກັນມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ທາງບ່າວພອນເນາະ ໂດຍ ສະບາຍດີເນາະ. ອ້າໂທ້ ໜາວເນາະບ່າວພອນ.
ໜາວແຮງພີ່ນ້ອງ.
ລຸ້ນຍ່າງກໍແບບບໍ່ທ່ຽງໄງເນາະ.
ແມ່ນໆ
<laughs> ລຸ້ນຍ່າງແບບຍ່າງໄປກໍແບບກົງໆກັນເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນໜາວເນາະ. <laughs> ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ບໍ່ແສນກັບ
ວ່າມື້ນີ້ໄດ້ຊິກັບ.
ອໍ ວ່າມື້ນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ ຊ່ວງຕອນບ່າຍໆ ຊ່ວງບ່າຍໂມງນີ້ກໍເລີ່ມອອກເດີນທາງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຕອນນີ້ກໍຈັກໂມງເບິ່ງກ່ອນ ໂອ້ 11 ໂມງແລ້ວເດ້ນີ້ເນາະ. ອີກຈັກໜ້ອຍ ເຈົ້າເດ້ຊະ?
ກໍຢາກເມືອນຳຢູ່.
ຮະ? ຊິເມືອ
ເມືອນຳຢູ່ຫວາ?
ເມືອບໍ່?
ລອງຄິດເບິ່ງກ່ອນ.
ລອງຄິດເບິ່ງກ່ອນ. ເອົ້າ
ຢ້ານເມືອແລ້ວຢ້ານເມືອປະເຂົາເຈົ້າຫັ້ນນະ.
ອໍ
ວ່ານັ້ນ
ໂດຍ ໂດຍ ລອງຄິດເບິ່ງກ່ອນເນາະ. ຄັນວ່າເມືອກະເມືອກະໄດ້ ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ. <laughs> ແຕ່ວ່າທາງທີມງານ ຄັນວ່າເມືອກະເພິ່ນຊິຍັງທັນໄດ້ເມືອບໍ່?
ແມ່ນໆໆ ເພິ່ນກໍຍັງຊິຢູ່ຢູ່.
ອໍ
ເພິ່ນຊິຢູ່ ໂອ້ ຢ້ານທິດໜຶ່ງສອງທິດພຸ້ນບໍ່ຈັກ.
ປາໂຕເນາະ ຖືວ່າຫຼາຍມື້ເຕີບເລີຍເນາະ. ເພາະວ່າກະບໍ່ຂຶ້ນມາກະມື້ ເຮົາຂຶ້ນມາກະມື້
ວັນສຸກ
ເນາະ ວັນສຸກ. ອໍ ມື້ດຽວກັນ ບ່າວພອນ ມື້ດຽວກັນ. ໄດ້ສາມຄືນນະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ວ່າຕອນແລງນີ້ຊ່ວງບ່າຍໆນີ້ກໍຊິພາກັນເດີນທາງກັບກ່ອນວ່າຊັ້ນນະ. ແລ້ວກໍ
ຂຶ້ນມາໃໝ່ອີກບໍ່?
ຈະ ຖ້າມີໂອກາດກໍຊິຂຶ້ນມາ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ກໍຍັງ ຕອນກັບເມືອນີ້ຍັງບໍ່ຮູ້ວ່າຊິ
ບໍ່ຮູ້ແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ ເມືອກ່ອນ ເມືອເບິ່ງກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຍັງບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄດ້ກັບມາມື້ໃດກໍຍັງບໍ່ທັນຮູ້ເນາະ ເພາະວ່າກໍຍັງມີວຽກຢູ່ທາງນັ້ນຢູ່ຫັ້ນນະ. ກໍເຮັດເຮືອນຄືກັນແຫຼະທາງນັ້ນກໍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແຕ່ວ່າເຮົາ
ສົມມຸດວ່າບໍ່ມີວຽກທາງນັ້ນກໍໜ້າຈະບໍ່ກັບບໍ່?
ກະຊິກັບຄືເກົ່າ.
ก็สิกลับคือเก่า
เพราะว่าบ้านอยู่พุ่นเนาะ
แม่นๆก็สิกลับคือเก่าแต่ว่าเราก็สิบ่นั่นปานใดบ่ฟ้าวปานใดซี้นะแล้วเราก็อยากไปเบิ่งไม้แหน่เพราะว่าช่างเพิ่นเอาแก้ไม้แก้หยังมาซี้นะก็จ่ายเงินจ่ายหยังเพิ่นพร้อมพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิกลับมาเบิ่งก่อนเนาะ โดย
เดินทางปลอดภัย
โดยเอาพิจารณาเบิ่งก่อนเนาะ <laughs> ทางบ่าวพรเพิ่นก็ถือว่าเพิ่นขึ้นมาลุยเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะช่วงอันทางเซโปนนำช่วงนี้ก็เนาะเพิ่นมาบ่ได้มาโอ้หลายปีแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยทางบ่าวพรเพิ่นเนาะเคยเห็นเพิ่นบ่
เคยหาก็เห็นวานนี้โดย
บ่เคยเนาะ ครั้งแรกเนาะ
โดย
โดย น้ำเพิ่นก็แห้งแห้งเติบอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะก็ทางบ่แสน เบิ่งก่อนบ่ได้มีหยังมาต้อนน้องเพิ่นได้มื้อนี้บ่แสนสิเอาเงินให้น้องเพิ่นพอได้ซื้อ น้ำซื้อในกินเด้อน้องเด้อ พี่น้องเอ้ย
หลายโพด
เออเอาน้องอะ บ่เป็นหยังเอาไว้เด้อเนาะ
<laughs> โดยขอบใจหลาย
โดย ไว้ ซื้อน้ำซื้อในกินเด้อน้องเด้อ
ๆโดย
โดยมื้อหยังมาต้อนแล้วว่ากันเนาะมาม่าก็ให้แล้วเมื่อคือวานนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs> โดย
<laughs> ไปพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่สิ ได้กลับบ่ได้บัดนี้เนาะจักหน่อยก็สิเดินทางกลับ
ขึ้นเอาหน่อไม้ก่อน
โดยภาษาเดี๋ยวใช้อยู่ไสอยู่เทิงพุ่นบ่
โดย
เออ ว่าถ่ายอยู่ลุ่มเด้อ
โดย
<laughs> อ๋อพี่น้องเอ้ยเนาะยังสีทองพอดีเลย
ชีธงพอดีเลย <laughs> โดย
โอ้ยเนาะ โอ้ อ๋อพี่น้องเอ้ย
หน่อไม้ผาง
หน่อไม้หยังเกาะ
หน่อไม้ผาง
หน่อไม้พา
โดย
ได้ของฝากของต้อนพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ ขอบใจขอบใจหลายๆเด้อน้องเด้อ
โดย
โดยพี่น้องเอ้ยบ่ได้เนาะมาบ่หน้าบ่ในก็สิแวะดินน้ำอีกเด้อน้องเด้อ
โดย
โดยมาสามารถเอาไม้มาให้บ่าวก่อน เนาะ อันนี้ก็คือสิเอาไว้อัน ขีดตะไคร้พุ่นเลยนี่เนาะ
โดย
เออ
อยู่เฮือนครัว
ใช้หิ้วเอาก็ได้นี่
อยู่ได้บ่
สิได้บ่อันนี้ก็ได้นี่ พอ โหหนักเติบเลยนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs>
อ๋อเบิ่งๆ <laughs> หนักเติบเนาะเบิ่งก่อน อืม
โดย
โอเคโอเคขอบใจหลายๆน้องเนาะ
โดยขอบใจเช่นกัน
โดยผู้ป้าโธ่พี่น้องเอ้ยเนาะ อยากมาหาน้องเพิ่นเรื่อยอยู่เลยแบบนี้กันเนาะ <laughs> โอ้มาผู้ไล่ต้นไม้เป็นพวงพี่น้องเอ้ย ขอบใจขอบใจเด้อน้องเด้อ
โดยขอบใจคือกันเด้อโดยโดย
โดย ไปใส่พี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่แสนก็สิได้ลำลาไปก่อนเนาะทางน้องเพิ่นมีของฝากของต้อนมื้อนี้เนาะเป็นหน่อไม้ หน่อไม้เพิ่นเฮ็ดใส่ถุงไว้เนาะ เพิ่นว่าถ้าว่าสิมาสิเมือแล้วก็แวะมาเอาหน่อไม้นี่เลยว่าซั่นพี่น้องเนาะ ก็เลยมาหาทางน้องเพิ่นอีกเนาะ เพิ่นก็ว่าเอานี่แหละของฝากของต้อนเนาะ หน่อไม้ให้พี่น้องเอ้ย ก็ขอบอกขอบใจทางน้องเพิ่นหลายๆ เนาะ วันหน้าวันในก็สิมาหามาแวะทางน้องเพิ่นใหม่พี่น้องเอ้ย เอาเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ร่ำลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ร่ำลาไปก่อนแล้วเนาะ ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจทางบ่าวแสนแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ สำบายดีเด้อ สำบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย